จะวอนขอให้ตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมี Gaming Monitor จาก ASUS มาให้ชมกันนะครับผม นั่นก็คือ ASUS ROG ROG คือชื่อ segment ของเกม ย่อมาจาก Republic of Gamers นะครับผม ชื่อรุ่นเต็มคือ ROG Swift PG 278Q 27 น่าจะ 27 นิ้วนะฮะ จอนี้ส่วน Q น่าจะเป็น QHD หรือเปล่า <laughs> โอเค จอตัวนี้ตั้งอยู่ข้างพี่แว่นละ อันนี้เสียบไว้เรียบร้อยนะครับผมเป็น Gaming Monitor ของทาง ASUS นะครับผม นี่เป็นจอด้านนะครับผมจอด้าน ลดการสะท้อนขนาด 27 นิ้ว ASUS เขาเขียนว่าเป็น WQHD ซึ่งมันก็คือ QHD นั่นเองอ่ะ แว่นอธิบาย HD คือ 720p Full HD FHD เนี่ยคือ 1080 QHD ก็คือนี่แล้วครับผม ความละเอียดที่ 2560 คูณ 1440 เอาง่ายก็คือ 2560 คูณ 1440 คือ QHD ถ้าเหนือกว่านี้ก็จะเป็น UHD ก็เป็น Ultra High Q ย่อมาจากอะไรคือ Quad High Definition นะครับผม ก็จะเป็นจอที่เรโซค่อนข้างละเอียด อย่างที่แว่นบอกครับจอเป็นจอด้านแล้วก็ขอบค่อนข้างบางนะฮะ ขอบค่อนข้างบางในที่นี้นะฮะ มันทำให้สามารถต่อ 2 จอ 3 จอได้ง่ายนี่ฮะ สังเกตตรงข้างเนี่ยมันจะมีรอยแค่นิดเดียว เวลาเอาอีกจอที่รุ่นเดียวกันเนี้ยเอามาต่อกันก็จะแบบก็จะเนียนตาหน่อยเนียนกริบนะแล้วจอตัวนี้นะผมSwift PG 278Q ตัวนี้นะฮะเป็นจอ G-Sync ด้วยนะครับผมนี่มีโลโก้ G-Sync นะฮะมีโลโก้ G-Sync อยู่ และที่สำคัญนะฮะฟีเจอร์เด่นๆของเขา เอาที่คนเล่นเกมถนัดคนเล่นเกมฟังแล้วรู้เรื่องเลยก็คือมี response time นั่นคืออัตราการตอบสนองของภาพอยู่ที่ 1 millisec ไวมากๆ 1 millisec นี่คือน่าจะไว top สุดละณตอนนี้สำหรับจอเล่นเกมนะฮะ แล้วก็มี refresh rate 120 Hz ไม่พอก็ 144 Hz คือสูงสุด response time 1 millisec refresh rate สูงสุดที่ 144 Hz แล้วก็มี G-Sync 3 อย่างนะ แล้วอย่างที่ 4 จอตัวนี้สามารถแสดงผล 3 มิติได้ 3D ได้ แต่ไม่มีแว่นแถมมาให้ เขาเขียนไว้ว่าเป็น 3D NVIDIA Ready ก็คือพร้อมที่จะแสดงผล 3 มิติ แล้วการแสดงผล 3 มิติของเขาสามารถแสดงผลได้ refresh rate ที่ 120 Hz นะฮะ 144 ใช้ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่แว่นหยิบแว่นตามาให้ดูกัน นี่ฮะ แว่นตาต้องซื้อแยกนะ เป็นแว่นตา 3 มิติ เอาไว้ใช้กับจอของ NVIDIA นะครับผม พูดถึงสายสัญญาณกันก่อนนะฮะ เจ้าตัวนี้เปิดกล่องมาก็มีสายไฟให้มาแบบทุกทวีปทุก region ทั่วโลกต้องใช้ได้นะฮะอังกฤษนะประมาณนั้นปะ ยุโรป แบบไทยแบบญี่ปุ่นอะไรพวกนี้แล้วก็มีที่แว่นเสียบอยู่ก็เป็นแบบประเทศไทยนะฮะเป็น3ขา นะผมพอสายสัญญาณมันจะมีมา4อัน โชว์ที่โชว์นี้3อันและอีกอันเสียบไปอยู่เป็นแบบที่ประเทศไทยใช้ได้นะฮะ พอเสียบมาปุ๊บเนี่ยขออนุญาตนะ มันก็จะมาจุ๊บกับอะแดปเตอร์ของ ASUS เป็นอะแดปเตอร์เฉพาะของเขานะผมจับดูก็ อุ่นไปทางร้อนนะผมแล้วก็ต่อเข้าเป็นสาย DC in ข้างหลังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแว่นจะโชว์ข้างหลังอีกทีว่าเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง อันนี้เป็นสาย USB 3.0 เอาไว้เสียบต่อกับหลังคอมเพื่อใช้งาน USB ที่จอได้2พอร์ตนะเป็น 3.0 นะ การเชื่อมต่อของจอนี้ฮะไม่มี D-Sub ไม่มี DVI ไม่มี HDMI มีอยู่สายเดียวเพียวๆนั่นก็คือ DisplayPort นะฮะ DisplayPort เป็นสายที่ bandwidth กว้างมาก ถ้า HDMI หรือว่า Dual DVI เป็นถนน 4 เลน DisplayPort จะเป็นถนน 12 เลนประมาณนั้นนะครับผมและ DisplayPort ตอนนี้พี่แว่นลอง test ดู DisplayPort สามารถรองรับ 144 Hz ได้ นะผมรองรับ 144 Hz 120 คือ 144 Hz รองรับ 120 ต่ำกว่านั้นได้แน่นอนนะผมพี่แว่น test เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็รองรับ3มิติแล้วก็ G-Sync ด้วย การที่มี G-Sync ก็คือ พี่แว่นอธิบาย G-Sync คร่าวๆนะผม เล็กแบบสั้นๆแล้วกัน G-Sync คือการสื่อสารโดยตรงระหว่าง GPU ของการ์ดจอกับ monitor เลย ไม่ผ่านการแปลงสัญญาณใดๆทั้งสิ้น ถ้าถ่ายรูปมันก็เหมือนถ่ายรูปไฟล์ RAW ถ่ายวิดีโอก็เหมือนถ่ายวิดีโอไฟล์ RAW คือเป็นไฟล์ดิบวิ่งตรงมาเลย เรียกว่าขจัดอาการหน่วงหรือว่าอาการ lag คือ latency อ่ะความหน่วงเท่ากับศูนย์ก็คือจะไม่มีอาการแบบภาพหยุดภาพอะไรพวกนี้เลย อันนี้คือ G-Sync นะครับผม โอเค มาดู body กันนะผมไล่ตั้งแต่ฐานนะครับผมมีโลโก้ G-Sync ชัดเจนนะ นี่ NVIDIA G-Sync แล้วก็ 3 มิติ นะครับผม Ready ก็นั่นก็คือว่าเขาไม่ได้ให้แว่นมานะ ต้องมีแว่น แต่ถ้ามีแว่นปุ๊บก็สามารถใช้งาน 3 มิติมาได้นะครับผม ขวามาก็จะเป็นโลโก้ ROG ครับผม Republic of Gamers นะฮะ วัสดุจะเป็นแบบ นี่ ไม่มันนะ เป็นทรายๆหน่อยนะฮะ ก็นี่ฮะมือแว่นมีเหงื่อก็รูปก็จะเห็น นี่ครับผม โอเค ฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะอารมณ์นั้นนะฮะ สวยงาม เวลาเสียบไฟแล้วนะฮะ ตรงแหวนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ เป็นสีแดง มาดูนะฮะว่าฐานอ่ะหมุนได้นะ นี่ฮะ หมุนได้ นี่ฮะ สุดนี่ นี่ตรงกลางมาจะถึงสุดนี่ นะฮะ มาดูด้านข้างนะผมความบางของเขา นี่ จัดว่าเด็ดนะผม ไหนๆก็อยู่ด้านข้างแล้ว พี่แว่นให้ดูจอนี้ View Angle ของเขา คือ 170 องศานะฮะ ก็คือสามารถดูด้านข้างได้ชัดอยู่ แต่ก็มันจะมีคนดูด้านข้างหรอวะ <laughs> ปกติก็อยู่หน้าจอก็อยู่ตรงกลางอยู่แล้ว ถือว่าเป็นสเปคของเขาที่ใส่มานะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่พี่แว่นชอบนะ ไอตัวปรับตัวเมนูต่างๆของทาง ASUS น่ะ ปุ่มข้างล่างเนี่ย ปุ่ม power อันอื่นนี่ก็ปกติเนาะที่มันไล่กันไป แต่ตัวเนี้ยมันไม่ปกติครับ ไม่ปกติยังไงก็คือมันเป็นเหมือนจอยสติ๊กอ่ะ เป็นจ็อกอ่ะ แบบสามารถซ้ายซ้ายขวาขึ้นบนแล้วก็กดลงตรงกลางได้ สะดวกมากครับ เนี่ย ซ้ายขวา กดกลางได้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าจอเลย นี่ฮะไอ jog ที่แว่นบอกกึ๊บนี่ ตอนนี้พี่แว่นตั้งไว้ 120 เฮิร์ตซ์อยู่นะฮะ เห็นได้ชัดว่า ได้ 120 เฮิร์ตซ์แต่ที่จริงมันได้ 114 นะ <laughs> พี่แว่นตั้งไว้ นี่ฮะ พี่แว่นเลื่อนไอตัว jog ที่แว่นบอกอะกึกกึกบน ซ้ายขวาแล้วก็กดตรงลงไปมันก็เป็น enter ง่ายครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาผ่านการคิดคิดมากอยู่แล้วนะครับผม สวยงาม การปรับระดับครับ นี่ง่ายๆครับ จากล่างสุด ดันขึ้นมาใช้พลังนิดนึงมาบนสุด แค่นี้เองสบายๆนะฮะ ส่วนฝั่งขวา ขออนุญาตฝั่งขวาไม่มีอะไรครับ ธรรมดาปกติ อันนี้ด้านหลังครับ นี่ ออกแบบมาสวยงามเลย จอค่อนข้างมีความร้อนฮะ จอค่อนข้างมีความร้อน เอามือไปจับนี่ก็จะรู้สึกอุ่นๆนะ มาดูการเชื่อมต่อของเขาฮะ มีนิดเดียวเองนะฮะ ตรงนี้คือสาย DC in สาย power นั่นเองนะฮะ เป็น power ปกติ เอ้ยไม่ใช่ power ปกติ <laughs> เป็น power เฉพาะของทาง ASUS เลยนะครับผมใช้อันอื่นมาแทนไม่ได้ อันนี้คือ display port นี่พี่แว่นเสียบไว้อยู่ Input แค่อย่างเดียวเลยนะฮะ Display port อย่างเดียวไม่มี D-sub ไม่มี DVI ไม่มี HDMI นะครับผม เพราะว่าเขาต้องการใช้สายที่มี bandwidth เยอะที่สุด ถัดมาก็จะเป็น USB นะครับผม USB และนี่ก็เป็น USB 3 นะฮะที่บอกนะฮะ พอเสียบปุ๊บ เอาเนี่ยฝั่งเนี้ยเสียบมาจากคอมใช่ป่ะ แล้วอันนี้ก็เสียบใช้ได้เลยนะฮะ2พอร์ต ส่วนอันนี้มันเป็นเขาเขียนไว้ว่า Service Only ก็คงเอาไว้สำหรับเวลาเข้าศูนย์เข้าอะไรพวกนี้เป็นตัวให้ช่างเขาเช็คนู่นนี่นั่น ก็ประมาณนี้ครับ มีแค่นี้เองจริงนี่ฮะการออกแบบของเขาคือแบบ ASUS ROG นี่ออกแบบเนี้ยบยันไอ้นี่เลยนะ ยันที่เสียบด้านหลังเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไอ้จุดเชื่อมต่อนะครับผม อย่างที่แว่นบอกครับ Input เดียวก็คือ Display Port ถือว่าเป็น Gaming Monitor ที่ให้ สเปค หรือว่ายัดสเปคมาค่อนข้างครบเลยนะครับผม พี่แว่นสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะ มีเป็นจอ G-Sync นะครับผม 27 นิ้วจอด้านนะrefresh rate เยอะถึงสูงสุดถึง 144 Hz นะครับผมresponse time อัตราการตอบสนองต่อภาพอยู่ที่ 1 millisecond 4 อย่างละ นะครับผมก็เรียกได้ว่า ครบครันเลยทีเดียวอย่างที่ 5 เกือบลืม 3D Ready ถ้ามีแว่น 3 มิติก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แล้วก็จอค่อนข้าง flexible นะครับผม นี่ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช้แรงแค่นิดเดียวเห็นไหมครับ นี่ ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะฮะ จอก็สามารถหมุนได้ นี่ฮึบนี่ฮะ การใช้งานของเขาค่อนข้าง flexible เหมาะสำหรับเกมเมอร์จริงๆนะครับผม ราคาตัวนี้ค่อนข้างสูง 700ถึง800 US ดอลลาร์นะ เท่าไหร่วะอ่ะตีไป 800 แล้วกัน 83 24,000 บาท ประมาณนั้น ASUS ROG เนี่ยทำแบรนด์นี้ได้มาแบบพรีเมียมสุดๆ นะครับผม อะไรที่เป็น ROG เนี่ย ต้องวัสดุดีและแน่นอนความดีนั้น <laughs> มันมาพร้อมกับราคาเสมอนะผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนเล่นเกม ยิ่งสมัยนี้ครับการเล่นเกมน่ะหน้าจอนี่สำคัญเลยทีเดียว ใครบอกว่าหน้าจอเป็นอย่างสุดท้ายที่ต้องซื้อตอนนี้ต้องกลับมาคิดใหม่นะครับผมว่าหน้าจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม FPS ที่ส่งผลอย่างมากในเรื่อง refresh rate เนี่ยเกมอื่นอย่าง MOBA อย่างเนี้ยก็มีผลเหมือนกันนะครับผมโอเค ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งของคนที่กำลังจะมองจอ monitor ใหม่ เพื่อมาเล่นเกมหรือว่าเอามาเล่นentertainment ภายในบ้านนะครับผมก็ ASUS ROG Swift PG 278Q ตัวนี้ฮะความละเอียดเป็น QHD นะผม 2560คูณ1440 นะผมก็ลองดูรีวิวพี่แว่นหรือว่าแล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะฮะเพื่อจะเพิ่มข้อมูล Input เข้าไปว่าเอ้ยจออันนี้นี่ไงนะผมเพราะรีวิวแว่นก็เป็นแค่ไกด์เล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเห็นหน้าเห็นหลังเห็น body นะฮะผมพูดถึง feature ต่างๆนะโอเคพี่แว่นขอขอบคุณ ASUS มากครับผมที่ส่งจอสุดยอดจอเล่นเกมให้แว่นได้รีวิวนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I don't want to hear it. Ooh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย